รัสเซียตอนนี้ดูเหมือนว่าจะลุกลามไปถึงกลุ่มนาโต้แล้วนะคะ ที่มีการลุกล้ำน่านฟ้าแล้วก็เกิดการใช้เครื่องบินมาสกัดโดรนกันนะคะ จนกระทั่งทางฝั่งผู้นำสหรัฐก็บอกว่าถ้ายังเผชิญหน้ากันระหว่างรัสเซียกับนาโต้ก็อาจจะเสี่ยงเป็นสงครามโลกครั้งที่สาม
ผมใช้อย่างนี้ดีกว่านาโต้ของผมมันคือโนโต้ไม่มีการโต้คือโนโต้ คุณเชื่อไหมถ้าเกิดสงครามปุ๊บนะจะมีรัฐบาลยุโรปอีกหลายประเทศที่ล้มละลายล้มลง ดังนั้นเนี่ยถ้าวันนี้นะครับยุโรปก่อสงครามผมว่ายุโรปเนี่ยจะล้มก่อนชาวบ้านเลย คือทุกท่านอาจจะบอกผมมองในโลกสวยผมไม่ได้มองโลกสวยครับแต่ผมมองโลกของความเป็นจริงว่าถ้าคุณเป็นยุโรปตอนนี้คุณรบอ่ะคุณคิดว่าคุณชนะรัสเซียจริงๆหรอขนาดคุณใช้สงครามตัวแทนยูเครนคุณยังเอาไม่รอดเลยอ่ะคุณยังไม่ชนะเขาเลยอ่ะแล้วถ้าคุณเป็นรบ